อ่ามานี่มาอืมเอาแย่เอาผ้าแย่มั้ง แย่ <laughs> อ่ะ อ่ะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวร้อนอ่ะ อ่ะอ่ะ อืม อ่ะจะแย่มัน เดี๋ยวก่อนที่หนูให้แม่ปูให้หนูก่อน โอ้ใจเย็นๆลูก แม่จะปูใกล้ๆให้หนูนอนไงหนูอืมจะเล่นค่าเดียวเลย นะมีหนึ่ง แล้วมีหนึ่ง อืม ตัวเนี้ยแย่มาตัวเนี้ย โอ้เดี๋ยวหล่นแน่นอนเลยอ่ะ อืม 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 อืมชอบพาจริงเลยปูจริงเลยอืม อืม ให้ปีหนึ่งปีสองเนี่ยอ่ะ อืม นี่แม่จะปูผ้าในปูให้หนูนอนไงอ่ะ ปูเรียบร้อยแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามานอนนี่มา เข้ามานอนเออเข้ามานอนไป เข้ามานอนเร็ว เห็นไหมแม่ ไปตบก้นน้องเขาทำไม นี่น้องเขาไปหาหมามาแล้วเข้ามานอน แล้วเดี๋ยวแม่หิ้วหิ้วหนูเนี่ย น้องไม่เหนื่อยนะคะไม่เหนื่อยหรอกไม่เหนื่อย เข้าไปนอนเด้อเข้าไปนอนในใกล้ๆเดี๋ยวอ่ะ อ่ะเข้าไปนอน ไอ้เราจะฟาดกัน เที่ยวนะครับเที่ยวนะครับเที่ยวนะครับอืม อืม มันจะเล่นกันอยู่กันเนี่ยอ่ะ อืม มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยอืมก็อันเนี้ย อืม ไอ้ก็อันนี้รู้สึกโหดเตเด็กจริงเลยอืม หนูเดี๋ยวหล่นนะเดี๋ยวแงล้าง เดี๋ยวแงล้างลูก โอ้มันโหดจริงอ่ะ อืม อืม เอามาไหมครับ เอาครับ อืม อืม จะเล่น จะจะเล่นจับพวกหนูหน่อยดิจับพวกหนูหน่อยดิจับพวกไม้เมยเนี่ยไอ้พวกไม้เมยเนี่ย พวกไม้เมยเนี่ยโอ้ยโอ้ยหมันเขี้ยวอ่ะหมันเขี้ยวตัวนี้แหละ อืม เล่นค่ะเอ้า แม่แม่ทำไงลูกแม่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  แม่แม่ อ่ะเพิ่มไหม แม่จะเที่ยวหนูนะครับ นั่งอยู่ดินั่งดีดี นั่งดีเออ เที่ยวนะครับเที่ยวนะครับเที่ยวไปส่ง อันนี้จะไปส่ง อันนี้จะเอาด้วย อืมน้องเปิดน้องไม่เหมย เอา อืม เที่ยวนะ แม่เที่ยวหนูนะ <laughs> เอาไหมเอาไหมขึ้นมาไหมขึ้นมาลูก ขึ้นไหมลูก ขึ้นไหม ดู <laughs> แล้วน้องปีศาจตัวหน้าไม่กล้าขึ้นเลย น้องหนูอย่าเลยโอ้ย โอ้ เอาไหมครับเอาไหมลูกเอาไหมเอาน้องไหม เอาน้องไหม เอาน้องไหม อืม มาที่เดิม เอามาที่เดิมไม่เอาเอานี่เอาอะไร อันนี้เอาอะไรอืม จับพุงจับพุงจับพุง เอาจับพุงจับพุงเอาเล่นกันใหญ่เลย เนี่ยโอ้ อืม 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 เล่นกับก้ากันอย่างเดียวเล่นกับก้าครับจับพุงหนูจับพุงน้องจับพุงน้อง จับพุงน้องจับพุงน้องจับพุงน้อง อืม อืม ดีใจกับก้าไม่ยอมลุกเลย อืมอืม เดี๋ยวหงายหลังเอา จับพุงหนูครับจับพุงหนูครับจับพุงหนูครับจับพุงหนูอ่ะ อืม ว่าไง เอาใครจะเข้า มาไม่เหมยมาไม่เหมยเข้ามาเร็ว ไม่เข้าพี่อ่ะ ได้เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับเหนื่อยไหมครับ เอาละครับมาแล้วน้องเปิดมาแล้วน้องเปิดน้องเปิดมาแล้วเปิดมาหาแม่น่ะ อืมเปิดทำไมลูก เปิดไหมเปิดเข้ามาอยู่ในกระก้าเดี๋ยว เออ เปิดไม่เอานะ อืม อืม